สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey ยินดีต้อนรั
ยินดีต้อนรับ
บ ช่วงนี้เราเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วแบบเต็มตัวอยากรู้ว่าถ้าพูดถึงฤดูร้อนแต่ละคนนึกถึงอะไรกันบ้างครับ
ทูพีททูพีท
ชุดว่ายน้ำ
ไม่แว่นกับหมวกพอ
นี่คือทูพีซ
ไม่ต้องใส่
ทูพีซทูพีซนี่นับแว่นกับหมวก
แหม
อ่ะแล้วนุ้ยอ่ะนุ้ยอ่ะ
ถ้าพูดถึงหน้าร้อนจะไม่ค่อยชิน ของนุ้ยจะเป็นน่ารักซะมากกว่า
เล่น เล่นเองแล้วเงียบเองจริงๆด้วย
พี่โน่พี่โน่พี่โน่เองคิดถึงอะไร
ถ้าหน้าร้อนปั๊บจะนึกถึงนี่เลยอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อน
เออ
เขานิยมกัน
ไงการบวชภาคร้อนกัน
อ่าเขาเรียกบวชภาคฤดูร้อน
เออ
ฮะฮะ
พูดถึงเรื่องบวชทำไมบวชภาคฤดูร้อน
เออทำไมพูดถึงเออพูดถึงเรื่องบวชเพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นักร้องลูกทุ่งมีการนำเอาเขาเรียกว่าประเพณีการบวชเนี่ยมาเป็นงานของเขา
อ๋อทำขวัญนาคกันเหรอ
มากขึ้นใช่ใช่
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีไทยของเราด้วย
อ๋อคุณพ่อจะบอกว่าศิลปินที่มาในวันนี้เนี่ยนะ
เกี่ยวกับเรื่องบวช
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องบวชนาคท่านทำได้
ใช่แล้ววัน้นี้นะครับมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยา
โอ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครัับโอ้โห
บ
สวัสดีครับท่านอาจารย์สอนเทพสอนทอง
ไม่ได้
รุ่งสุริยาฮะ
อุ้ยดูยังไงครับเนี่ย
อ่ะ
อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย
ทำไม
เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนอาชีพการงานไปสืบสานตำนานแหล่
อ๋อ
ก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
แล้วทำไมต้องบวชนาคก่อนบวชพระ
บวชนาค ทำไมต้องเป็นนาคก่อน
ทำไมต้องเป็นนาคก่อน
เป็นนาคเนี่ยเขาเรียกว่าในการทำทำพิธีทำขวัญนาคเนี่ยก็จะมีช่วงที่กล่าวถึงว่าทำไมถึงต้องเรียกว่านาคเขาก็เล่าต่อกันมาอีกแล้วว่ามีนาคตนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเสร็จแล้วก็จะมาบวช
เออ
ในพระพุทธศาสนาก็คือว่าแปลงกายเป็นมนุษย์แล้วก็มาขอบวชกับเรียกพระพุทธเจ้า
พระพุทธองค์
เออ
นะครับเสร็จแล้วพอขอบวชได้เสร็จปุ๊บไปนอนนะติทีนี้ไอ้ตอนนอนเขาเรียกนอนหลับไหลขาดสติไอ้มนต์ขลังต่างๆที่เคยมีเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าคลายออก
คนเห็นรูปจริง
คนเห็นรูปจริงก็อ้าวอันนี้สัตว์เดรัจฉานพระพุทธเจ้าบอกว่าสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถมาบวชเป็นพระได้
บวชไม่ได้
เสร็จแล้วนาคตอนนั้นก็บอกว่าเอาละในการบวชนาคก็ขอให้มีชื่อนาคนำหน้าสักนิดนึงก็ดี
เออเพื่อให้คือคุณมา
ใช่
ให้เกียรติละให้เกียรติ
ประสงค์ดีคุณอยากบวชแต่ท่านบวชไม่ได้ก่อนบวชเป็นพระให้เรียกนาค
ใช่ อ่าให้เรียกนาค
อืม
ครับผม
ให้เกียรติพญานาคพูดง่ายๆ
อ่าให้เกียรติพญานาคก็มีชื่อนาคมาจนปัจจุบันนี้
แล้วทำไมต้องมีการทำขวัญนาค
ครับ เขาเรียกว่าเรียกมิ่งชิงขวัญนะครับให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวพ่อนาคแล้วก็ก็คือจะได้ให้พ่อนาคเนี่ยได้รับทราบถึงความเป็นไปเป็นมาในการที่จะจุติมาในครั้งเนี่ยเราเป็นยังไงมาก่อนนะครับแล้วก็พระคุณพ่อพระคุณแม่หรือว่าพระคุณมารดาเนี่ย
ให้ให้ซาบซึ้ง
ให้ทราบซึ้ง
อ้าววันนี้เรายังมีแขกรับเชิญนะครับเป็นหมอทำขวัญผู้หญิง
ครับ อ้าว
ที่สวยแล้วก็ฮอตมากๆด้วย มาสกียินดีต้อนรับน้องอิงฟ้า สวัสดีค่ะเชิญเชิญพี่ลุงครับเชิญพี่ลุงเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
เป็นไงสวยน่ารักไหม
หมอ หมอขวัญหรือว่านางฟ้า
โอ้ เป็นคนทำขวัญนาคเลยเหรอ
ใช่
คนทำขวัญหน้าต่างอย่างนี้เหรอ
เออ
แล้วแล้วหนูเป็นหมอขวัญนาคเนี่ยทำขวัญนาคมานานยังลูก
เอ่อปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
อุ้ยเป็นมาห้าปีแล้วนะ
โอ้
เริ่มต้นจากอะไรคุณ
ค่ะ เริ่มจากตอนเด็กอะค่ะพ่อกับแม่ฟ้าเขาก็ชอบให้ดูลิเกดูหมอทำขวัญนาคอยู่แล้วเงี้ยค่ะเราก็มีความอยากจะเป็นอยู่แล้วตั้งแต่เด็กพอเรียนม.ปลายก็มีโอกาสที่จะไปแข่งขับร้อยแก้วร้อยกองเสภาอะไรเงี้ยค่ะก็มีอาจารย์ทำขวัญนาคเขาลองแบบเออลองลองไปทำดูไหมเผื่อจะแบบได้อะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มลงงานปุ๊บ หนึ่งคือมันก็มีรายได้เสริมด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็ทำเรื่อยๆมาค่ะใช่
แล้วทำไมคนถึงได้รู้จักอิงฟ้าเยอะมากเลยอะทำอะไรมายังไง
จากตอนแรกก็อาจจะยังไม่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากใช่ไหมคะแต่พอประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งนะคะก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นอาจจะด้วยแบบ character ที่เราเป็นกับ
แตกต่างอืม
คำขวัญนาคมันค่อนข้างที่จะ
ในคลิปด้วยหรือเปล่าเป็นเป็นร้องร้องดังมาจากในคลิปด้วยหรือเปล่าที่ร้องใช่คนนี้ป่ะ
คิดเป็นยังไง
ไม่ใช่คลิปร้องฟันฝันนาคนี่แหละ คลิปร้องฝันนาคเคยทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออลุงเคยดูจำได้เออนี่เลยน้องเนี่ยจำหน้านึกหน้าออกแล้ว
อ๋อค่ะ
อ่า
อ่ะถ้าสมมติอยากให้แหล่ขวัญนาคเนี่ย
ค่ะ
อ่าสักเพลงทำได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเป็นแหล่แบบช่วงที่จะแพ้ท้องก็คือผ่านพิธีขั้นตอนมาทั้งหมดแล้วทีนี้มาช่วงที่หมอผู้หญิงเนี่ยจะเป็นตัวแทนของคุณแม่
อ่า
นะครับเสร็จแล้วก็จะบรรยายพรรณนาถึงว่าตอนแม่แพ้ท้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างแพ้มากแพ้น้อยอยากจะกินอะไร ส้มสุกลูกไม้อะไรก็เนี่ยจะมีช่วงนี้ช่วงที่แหล่
เราจำลองสถานการณ์เลยเอาไหมล่ะ
เอาดิ
เอออย่างนั้นเจ๊
อ่ะ
เอายังไงดี
จะได้แบบ
ก็
อ่ะถ้าเป็นถ้าขวัญน่ะต้องมีแม่
เออ
อ่ะหนูก็ได้
อ่ะหนูเป็นแม่
แม่
อ่ะหนูแม่
นี่คือแม่นาค
แม่นาค
โอ้ยคนละอันไม่ได้หมีแม่นาคเป็นแม่ของนาค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหนูก็ต้องหาลูกสิลูกที่หนูจะต้องมาบวชนาค
ไอ้นู่นไอ้นู่นไม่ดีนู่นไม่ดี
ไม่ได้นี่บวชไม่ได้
แม่ครับผมจะบวชครับแม่ผมอยากจะให้แม่ได้บุญครับแม่ แม่บวชให้ผมหน่อยครับ
แม่น่าเอาขี้เถ้ายัดปากมากกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะมามามาขออุปกรณ์หน่อย
เอาอะไร